งวดนี้รวยจุกๆ อ๋อม สกาวใจ ฟาดเจ็ดหลักถูกลอตเตอรี่อื้อ เฮอีกดวงนี้ ดาราสาวอ๋อม สกาวใจ ถูกรางวัลอีกแล้ว กับกองสลากพลัสทั้งรางวัลที่สี่ถึงสิบห้าใบ เลขท้ายสองตัวอีกอื้อ ยังไม่หมด ซื้อจากแม่ค้าฟาดเจ็ดหลัก วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาราสาวอ๋อม สกาวใจ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่มีดวงเรื่องลอตเตอรี่ ถูกรางวัลใหญ่แทบทุกงวด รวมทั้งยังให้โชคแฟนๆ ที่มาติดตามบ่อยครั้ง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ไม่พลาดอีกเช่นกัน อ๋อม สกาวใจ ถูกรางวัลใหญ่อีกแล้ว โดยได้โพสต์อินสตาแกรมโชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่สี่กับกองสลากพลัส สิบห้า ใบ นอกจากนั้นยังถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกสิบใบ ระบุข้อความว่า หวดเต็มข้อบอกแล้ววันนี้แม่รวย ถูกรางวัลที่สี่ ทั้งหมด สิบห้า ใบ ได้ หกแสน บาท ยังค่ะ ยังไม่หมด รางวัลเลขท้ายสองตัว หกสี่ ในกองสลากพลัสอีกสิบใบ และลอตเตอรี่ซื้อจากแม่ค้าอีกห้าใบ ได้ สามหมื่น บาท และรางวัลเลขหน้าสามตัว ห้าใบกับแม่ค้าอีก สองหมื่น บาท และอื่นๆอีกมากมาย เจ็ดหลักไปเลยไหมจ๊ะงวดนี้ เมื่อวานบุกไปหาคุณน็อตถึงที่ วันนี้รวยเลยสงสัยต้องไปทุกวันละ แม่อ๋อมขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี น้องกระดิ่ง และเจ้าพ่อจอมทัพทุกคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เลื่อนดูความปังนะคะ